สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เราจะมารีวิวนะคะชายโตนะจ๊ะตัวนี้จะเป็นงานชายโต งานป้าย fj148 คิว32 นะคะจำนวนชิ้นประมาณ 132 ตัวนะคะ อันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษแถมฟรีซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ตามรีวิวเลยมาชมกันเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า งานชายโตรอๆเลยนะจ๊ะนี้ งานรอมาเลยวันพีชนะคะ ตัวแรกมาเลยด้วยค่ะ ได้ตามรีวิวเลยนะคะ baby doll รอๆเลยจ้า มิกกี้เฮาส์นะจ๊ะมิกกี้เฮาส์ค่ะลูกค้าค่ะการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะยังรอเลยนะคะ ใครชอบแบบว่าชายโตแบบรอๆนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคาเพียง 2,590 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้มิกกี้เมาส์หล่อเลยค่ะ UT นะคะมิกกี้เต็มเลยลูกค้าค่ะ โอ้ยมิกกี้เมาส์เป็นดงเลยนะจ๊ะ ใครชอบมิกกี้เมาส์นะคะ มาเป็นดงเลยลูกค้าค่ะมินนี่มินนี่นะคะมิกกี้เมาส์มาเป็นดงเลยจ้า ตัวนี้ได้ชุดเซ็ตไปด้วยนะคะ ชุดเซ็ตนะคะลูกค้าค่ะ โปรโมชั่นพิเศษมาแล้วจ้าชายโตราคาเพียง 2,590 บาทการ์ตูนแน่น ๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ มีเสื้อกางเกงแล้วก็ การ์ตูนนะคะ โอ้ยปิกาจูหล่อๆเลยลูกค้าค่ะการ์ตูนญี่ปุ่นเต็มเลยนะคะ ใครอยากได้คิวนี้ CF ได้เลยไนกี้อุ้ยผ้าดีมากลูกค้าค่ะ แล้วที่สำคัญแถมฟรีซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยด้วยนะคะชายโตหล่อมากลูกค้าค่ะ ได้ตามรีวิวเลยจ้า หนุ่มหล่อลูกชายนะจ๊ะหนุ่มหล่อลูกชายพูม่าแบบหล่อๆเลยนะคะ แบรนด์เยอะมากเลย ไดโนโซลัสหล่อมากหล่อกราบพระราม8ไปเลย ตามด้วยมิกาจูสนุปปี้สนุปปี้นะคะสุ่มหล่อลูกชายอาดิดาสแบบเยอะมากนะคะลูกค้าขา ใครอยากได้คิวนี้สามารถทักแชทได้เลยนะคะซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าขามีจัดโปรเด็กนะคะเด็กล้วนนะคะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ420 ตัว 1,500 990 บาทนะคะ งานเดทญี่ปุ่นนะคะลูกค้าขา หล่อทุกตัวเลยการ์ตูนเยอะมากนะใครไม่ทันลูกค้าดูรีวิวย้อนหลังได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะ UT ก็หล่อมากเลยนะจ๊ะ UT แบบหล่อๆเลย เชิ้ตหล่อมากเลย อันนี้คือหล่อกริบเลยนะคะ ซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่ร้านเราร้านเดียวเลยนะคะ ลูกค้าจัดโปรโมชั่นซักอบรีดให้นะคะ เป็นสินค้าแยกประเภท ได้ทุกอย่างที่มาในกระสอบเลย ว่างได้ยังไงเนาะเจ๊ขวัญแบบสวยๆเลยลูกค้าขาแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะ 6 ขวบ6 ขวบลูกค้าขามีตั้งแต่ไซส์120ขึ้นไปเลยลูกค้าขาอันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะโชว์ให้ดูทีละตัวลูกค้าขาว่าได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ลูกค้าได้ตามรีวิวเลยนะคะได้กางเกงหล่อเสื้อหล่อไปหมดเลยลูกค้าขากางเกงหล่อเสื้อหล่อทั้งหมดเลยนะคะUT 2,500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะใครจะเอาโปรโมชั่นนี้ลูกค้าขา 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ 2,590 บาท ตกตัวเราไม่ถึง20 บาทรีบขายเดี๋ยวไปเอาให้หมดเดี๋ยวเพิ่มกราบพี่จักรเจ๊ขวัญคนสวยนะคะ กราบพี่จักรเจ๊เจ้ค่ะกล้ามแบบหล่อกริบมากเลยอะดูดิ หล่อกริบมากเลยว่ะค่ะ รอแบบกริบๆเลยแชมป์ไหมจ้าแชมเปี้ยนนะคะแบรนด์เยอะมากลูกค้าค่ะแบรนด์เยอะมากค่ะบอกเลยนะคะ แบรนด์เยอะมากนะคะหล่อมาก ใช้โตแบบรอกริบเลยใครอยากได้คิวนี้ทักแชทได้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าหล่อคุ้มมากราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะลูกค้าขาลดหล่อๆเลยลูกค้าขา โอ้ยงานสวยแบบไอ้นี่มาลูกค้าแกปป้งแกปป้านะจ๊ะ UT ค่ะ เนี่ยตกตัวไม่ถึง20 บาทราคาโปรโมชั่นพิเศษค่ะราคาเพียงแค่ 2,590 บาทเท่านั้นนะจ๊ะจาก 2,990 ลูกค้าจัดโปรโมชั่นพิเศษอันนี้ใหม่กริบเทียบหนึ่งไดโนเสาร์เลย กริบเทียบหนึ่งเลยนะลูกค้าใหม่กริบเทียบหนึ่งเลยจ้ะ เอลฟินดอร์หล่อกริบเลยนะคะหล่อกริบเลยจ้า ใครอยากได้งานสวยๆนะคะซักอบแห้งไปแบบพร้อมขายนะคะทักแชทได้เลยลูกค้าขาพร้อมโอนพร้อมส่งเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะลูกค้าขาราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 2,590 บาทเท่านั้นเองนะคะโอ้ยนี่หล่อกริบหล่อมากเลยลูกค้าขา งานแบบสวยๆเลยนะจ๊ะลูกค้าใครอยากได้นะจ๊ะทักแชทเลยนะคะ NY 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 เอลฟินดอร์จ้า งานแบบน่ารักทุกตัวเลยนะคะลายรถหล่อๆเลยลูกค้าค่ะ ทักแชทสอบถามได้เลยตัวนี้นะคะแค่ 2,590 บาทตกแล้วตัวไม่ถึงเลย20 บาทลูกค้าค่ะ ใครจะเอาทักแชทได้เลยจ้าหนุ่มหล่อลูกชายนะจ๊ะ อันนี้ลายแบบโคตรเท่เลยนะลูกค้า ลายอย่างเท่จ้าเอลฟินดอร์จ้า ยังหล่อ UT นะ UT ลูกค้าค่ะ UT ค่ะ UT แบบหล่อๆเลยลูกค้าค่ะ UT UT ใครจะเอางานยกกระสอบนะคะ FJ19 ลูกค้าค่ะ 3,500 บาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษลูกค้าค่ะจาก 4,500 บาทเหลือ 3,900 บาทค่ะ ตัวไม่ถึง20 บาทเลยลูกค้าขา เร็วๆเข้าใครจะ CF คิวนี้นะจ๊ะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยจ้า โอ้ตัวนี้ลายเท่จังเลยเนี่ย ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่เลยจ้า แล้ว monkey นะคะ monkey monkey หนุ่มหล่อลูกชายสวยๆเลยลูกค้าขาใครอยากได้คิวนี้ทักแชทได้เลยจ้า Airplane Airplane แบบหล่อเลยครับ UT UT นะครับสองตัวเลยตัวนี้ลูกค้าขา หนุ่มหล่อลูกชาย กางเกงหล่อนะครับเดี๋ยวรอกางเกงแป๊บหนึ่งอันนี้กล้ามนะครับ น่ารักเลยอย่างเท่เลยครับ 2,590 บาทนะจ๊ะลูกค้าสามารถกด CF ย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะครอบคิวนี้นะคะกด CF ย้อนหลังได้เลยราคาโปรโมชั่นพิเศษ 2,590 บาทเท่านั้นนะคะแชมเปี้ยนลูกค้าขา ยังรอเลยครับเสื้อรอครับโอ้กางเกงอย่างเท่เลยครับตัวนี้ครับโอ้ ตัวนี้อยากได้ครับสวยมากครับพูม่า ใหม่กิบเทียบหนึ่งนะคะพูม่าจ้า ตัวนี้ก็อยากได้ครับเซิร์ฟนะครับใหม่กิบเทียบหนึ่งนะคะกางเกงแบบอย่างหล่อสีจริงหล่อดำสนิทเลยนะคะ ดำสนิทเลยจ้าใครจะเอากางเกงหล่อนะครับ กางเกงก็หล่อเซิร์ฟก็สวยจ้ากางเกงเซิร์ฟแบบสวยๆเลยลูกค้าค่ะ เกงเซิร์ฟแบบสวยเลยนะคะใครอยากได้คิวนี้ CF ได้เลยได้ตามรีวิวเลยนะคะได้ตามรีวิวเลย กางเกงลูกชายหล่อๆเลยครับมีทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงลูกค้าค่ะ เสื้อบวกกางเกงนะคะราคา 2,590 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้ฟรีเรียบร้อยเลยลูกค้าค่ะไปถึงปุ๊บหอมสะอาดปลอดภัยป้องกันฝุ่นและภูมิแพ้ที่สำคัญไม่ต้องเสียเวลาไปทำผ้าเองแล้วนะจ๊ะซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยเลยลูกค้าค่ะโอ้ my ครับ my ครับ my ครับดูให้จบลูกค้าค่ะดูให้จบนะครับ my ครับ my ครับกางเกงเซิร์ฟแบบหล่อมากลายอย่างเท่เลยแม่ รอกราบเลยครับใครจะเอาคิวนี้ครับ ดูรีโอ้ยกางเกงหล่อเยอะมากกางเกงอย่างเท่เลยนะยูโคนะคะยูโคนะคะสีจริงจะเป็นสีดำสนิทเลยนะคะลูกค้าขาในกล้องจะจืดนะจ๊ะลูกค้าขา กางเกงหล่อทรงแก๊ปนะจ๊ะ โอ้ยอันนี้ใหม่กิบเลยลูกค้าขาทรงคาโก้จ้ะลูกค้า อย่างเท่เลยกางเกงสวยมากมีกระจู ดูสิอย่างสวยเลยแม่ โอ้ย UT แบบสวยมากเลยดำสนิทเลยนะคะ แล้วก็ทรงสวยผ้าดีมากจ้า เอาใครจะเอารหัสนี้คิวนี้ทักแชทรัวๆได้เลยลูกค้าค่ะ ทักแชทได้เลยนะคะ UT แบบสวยมากเลย กางเกงหล่อครับ คาโก้ไหมครับคาโก้ครับ ทหารไหมครับ ซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าถึงแล้วสามารถนำไปไลฟ์สดถ่ายรูปขายได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ UT แบบหล่อมากจ้า ประมาณ232ตัวลูกค้าค่ะโดยประมาณดูนะคะ ได้ตามรีวิวเลยนะ ได้ตามที่มิวโชว์ทุกตัวไม่ต้องรุ้นเลยนะคะ อันนี้หล่อแบบกริบๆเลยนี่อย่างเท่เลยเดี๋ยวใหม่มากเลย103ลูกค้ารอใหม่กริบเลย รอครับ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 120ลูกค้า ยังรอเลยครับคาโก้ครับเท่ครับ
รอครับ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 120ลูกค้า